ใช้แค่ฉีดธรรมดาก็แป๊บเดียว
ค่ะ เห็นเหล่าซีเลบดาราเขานิยมทำกันแบบนี้เนี่ยเรามักจะมีแบบว่าข้อคิดอยู่ในใจเลยว่าอุ๊ยพอคนดังทำปุ๊บมันต้องแพงแน่ๆคุณหมอคนธรรมดาอย่างเรานี่สามารถจ่ายได้ทำได้ไหม้
แพงเปล่า <laughs> แพงก็เปล่า จ่ายได จ่ายได้แล้วก็มันขึ้นอยู่กับวิธีการขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีด้วยมันจะมีตั้งแต่ราคาแบบถูกๆเลย
ค่ะ อืม ถูกๆนี่คือหลักหมื่นหลักพันหลักแสนเริ่มต้นที่
หลักพันก็มี
หลักพันก็ม
แต่หมอีไม่แน่ใจนะว่าหลักพันเนี่ยเทคโนโลยีเป็นแบบไหนนะคะแต่มันก็จะมีที่ทำอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ1,000
ค่ะค่ะ
เหรียญเพราะว่ามันจะไปขึ้นอยู่กับวิธีการอีก
ค่ะ
คือในแต่ละแพทย์ที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคของเขาว่าเขาจะเอาตัว growth factor เนี่ยไปทำไงถึงจะให้ประโยชน์กับคนไข้มากที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นราคามันจะไปแตกต่างอยู่ตรงนี้
อืม
ข้อที่ 1กับข้อที่2เนี่ยราคาไปแตกต่างอยู่ที่เทคโนโลยี
ค่ะ
มันก็จะมีเวลาที่ดึงตัวเลือดออกมาเนี่ยมันจะมีตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวคิดเทคนิคมันอยู่ตรงนี้เอง
ค่ะ
ว่าจะทำยังไงถึงจะได้ให้ตัว growth factor มากที่สุด
อ๋อ
เขาจะมีการทำศึกษาว่า ใช้สารอันนี้ทำให้เกล็ดเลือด ได้รับ growth factor เยอะที่สุดทำไงถึงจะกระตุ้นทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยมีการแตกตัวนะมันจะมีเม็ดเล็กๆอยู่ในตัวเกล็ดเลือด
อืม ค่ะ
พอกระตุ้นปุ๊บมันจะแตกตัวแล้วมีการหลั่งพวก growth factor ออกมา
อืม
หลายชนิดมีอยู่ทั้งหมด8ชนิด
ค่ะ
จากในตัวเกล็ดเลือด
อืม
ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้มีการกระตุ้นการสร้างมากเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเทคโนโลยีตรงเทคนิคเคล็ดลับของแต่ละ เครื่องของแต่เทคโนโลยีเนี่ยอันนี้คือความแตกต่าง
สำคัญอยู่ตรงนี้
ใช่มันเลยทำให้มีความแตกต่างของราคา
ค่ะ อ๋อซึ่งเราสามารถจะไปขอเลือดคนอื่นได้ไหมคะคุณหมอคะ
อ๋อไม่ได้ต้องใช้เลือดตัวเองใช่
ต้องเป็นเลือดของเราเอง ข้อจำกัดของคนที่จะทำ vampire face lift เนี่ยมีข้อจำกัดไหมอย่างเช่นโลหิตจางไม่ได้กำลังป่วยหรือเป็นโรคอะไรแบบนี้ทำไม่ได้
โดยส่วนใหญ่ทั่วไปถ้าเกิดกำลังป่วยเราก็จะมักไม่ค่อยให้ทำอยู่แล้วทุกอย่างนะคะเพราะว่า
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยหลักการคือมันต้องไปซ่อมเซลล์
ค่ะ
คือต้องมีการทำลายผิวเพื่อจะเอาไอ้ตัว
ค่ะ
growth factor เนี่ยไปซ่อม
อ
เพราะว่าตัวพวกนี้จะถูกกระตุ้นได้ดีก็เมื่อต้องเกิดบาดแผลเกิดการบาดเจ็บของผิว
ืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะใช้เข็มหรือใช้อะไรให้มีการเลือดตกยางออกมันถึงจะ
ค่ะ เข้าไปช่วยเข้าไปซ่อมอืม
work ใช่ใช่ งั้นในคนที่ป่วยเราก็ไม่ค่อยทำ
อืม
มองว่าหลักการมันเหมือนกับการให้สเต็มเซลล์หรือการฉีดพวก cell therapy ต่างๆคนไข้ต้องเตรียมตัวก่อนเพื่อจะทำให้ได้รับผลการรักษาดีที่สุดร่างกายต้องแข็งแรง
ค่ะ อืมก็ต้องเตรียมความพร้อมก่อน
ต้องเตรียมความพร้อมของร่างกายก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเราเจ็บป่วยอยู่ก็อย่าเพิ่งไปทำตอนที่ร่างกายแข็งแรงมันจะได้ผลดีที่สุด
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมจะทำแล้วมันอาจจะเกิดผลข้างเคียงอะไรขึ้นได้บ้างไหมคะ
มันคือเลือดของเราเองมันคือของเราเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีผลข้างเคียงอะไรนอกจากผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากเทคนิคของการทำก็คือผลข้างเคียงก็เหมือนกับเราฉีดฟิลเลอร์ทั่วๆไป
ค่ะ อื
นะคะก็คือต้องรู้ตำแหน่งที่ฉีดรู้กายวิภาคที่ฉีดคือไม่ให้ฉีดเข้าไปในตำแหน่งของหลอดเลือดเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันโดยเฉพาะถ้าพอเป็นเจลเนี่ยมันหลุดเข้าไปในหลอดเลือดอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ใช่ก็อย่างที่เรามีข่าวกันไม่ว่าจะเป็นตาบอดผิวหนังตายก็คือเหมือนกับการฉีดฟิลเลอร์ทั่วไปก็คือต้องมีความรู้แล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการฉีด
ม ค่ะ อันตรายละ อื มค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผลข้างเคียงของมันงั้นผลข้างเคียงจะไปอยู่กับเทคนิคที่เวลาเรานำเอาตัว growth factor เนี่ยไปใช้
อืม
มากกว่าตัว concept หรือวิธีการของมันเอง
ค่ะ คือเวลาฟังคุณหมอเล่าแล้วนะคะแนนเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกได้เหมือนแนนเลยนั้นว่ายิ่งเทคโนโลยีก้าวไปไกลแค่ไหนแล้วเนี่ย
อืม
คือเราเองเราเป็นคนไข้เราอยากทำแต่ว่าจริงๆเนี่ยเราต้องมองอีกจุดสำคัญที่ขาดการพิจารณาไม่ได้เลยก็คือคนที่จะควบคุมเทคโนโลยีนั้นก็คือคุณหมอต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆเราถึงจะมั่นใจได้ว่าเราจะเลือกใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นนั่นเองนะคะโอ้โหวันนี้เป็นการเปิดโลกทัศน์มุมมองใหม่มากๆแนนเองยังรู้สึกว่าเคยได้ยินแต่ไม่ได้เข้าใจกระจ่างแบบวันนี้เลยว่าการที่เราจะมาซ่อมผิวเราด้วยเลือดเนี่ยวิธีการมันเป็นยังไงตอนแรกฟังแล้วมันดูน่ากลัวแต่จริงๆไม่น่ากลัวเลย
ใช่ อืม ใช่ อืม ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
แล้วก็ทำกันมานานแล้วด้วย
ทำกันมานานเลยทีเดียว
คราวนี้ไม่ต้องไปแอบกัดคอใครดูดเลือดใครนะคะ
<laughs> ใช่
หรือไม่ต้องไปซื้อเลือดหนุ่มๆสาวๆมากินเพื่อให้เป็นสาวหรือหนุ่ม
ค่ะ
2,000 ปีเรามีวิธีการที่เขาเรียกกันว่า vampire face lift แบบนี้กันแล้วก็นำมาบอกต่อกันนะคะวันนี้สนุกสนานมากเลยแต่ว่าคืนวันจันทร์หน้าค่ะคุณหมออัจจิมาจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาชวนพวกเราคุยก็กลับมาติดตามกับรายการคุยกับหมออัจจิมาที่นี่เวลาเดิม
ค่ะ
20:30 นเจอกันนะคะก่อนจากกันวันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆของเราค่ะ North Park Place ที่ North Park ถนนวิภาวดีรังสิตนี่เองบรรยากาศดีๆเห็นต้นไม้ร่มรื่นก็ทำให้เราสดชื่นสวยงามนะคะคุณหมอขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันจันทร์หน้าเจอกันใหม่นะคะวันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ